สวัสดีครับ ชื่อดำรงศักดิ์กำลังดีครับ อดีตเอ่อข้าราชการบำนาญ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลนาถกำลังดีค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ
แต่งงานกันมากี่ปีแล้วคะ
แต่งงานกันมาได้ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
ค่ะ แต่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
ความประทับใจแรกเมื่อได้พบกันค่ะ
ความประทับใจแรกเมื่อได้พบกันก็คือมาเจอเขาเป็นคนดี เป็นคนเรียบง่าย ไม่นึกไม่ถือเนื้อถือตัว เอ่อประประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ สำหรับแม่ประทับใจพ่อตรงที่ว่าพ่อเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ใจดี มีเหตุผล อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นประทับใจค่ะ
เริ่มคบกันได้อย่างไรคะ
เอ่อเริ่มคบกันก็คือมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแนะนำให้ให้มาพบกันเนื่องจากว่าเขาเห็นเป็นคนดีทั้งคู่อะไรประมาณนี้ญาติเขาก็คุยกันก็ให้เลยชักชวนมาแนะนำให้มาเจอกันมาดูกันที่ว่าจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ผู้ใหญ่เขาแนะนำมา
ค่ะ ทางทางแม่นี่ก็คือญาติก็เห็นว่าพ่อเป็นคนดีไม่ไม่ขี้เหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่เจ้าชู้ก็เลยแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
เหตุผลที่ตัดสินใจแต่งงานกันค่ะ
ก็พอได้รู้จักกันแล้วก็ศึกษาดูใจกันพอสมควรก็ดูว่าเขาเป็นคนดีนิสัยดีเป็นคนน่ารักก็เลยตัดสินใจครับ
ค่ะ แล้วช่วงนั้นเราทำงานนะคะ แล้วก็อยู่กับแม่สองคนก็เห็นเขาเป็นผู้ใหญ่ก็คือเหมือนจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ ก็เลยคุยกันศึกษากันระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจกัน ก็เลยตัดสินใจแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันค่ะ
อะไรคือความยากในการใช้ชีวิตคู่คะ
ความยากในการใช้ชีวิตคู่ก็คือเราทำงานคนละที่อันนี้พ่อทำงานอยู่ที่กรุงเทพแม่ก็อยู่อยู่ที่ปราจีนเนี่ยคือมันไม่ได้ค่อยได้เจอกันทุกวันนะนานๆเจอทีเป็นอาทิตย์ละครั้งบางครั้งก็สองอาทิตย์ครั้งบางครั้งก็เป็นเดือนการเดินทางสมัยก่อนก็ลำบากต้องขึ้นรถประจำทางจากกรุงเทพมาปราจีนเนี่ยก็บางทีก็ เอ่อมันจะหารถยากนิดนึงถ้าบางทีเลิกงานค่ำแล้วก็ไม่ได้กลับก็ต้องรอกลับตอนเช้าอะไรประมาณนี้ก็เลยจะมาได้แค่ ไม่กี่วันก็ต้องเดินทางกลับอยู่แล้วประมาณนี้
ค่ะตอนนั้นแม่ก็ทำงานอยู่ประจีนพ่อก็อยู่กรุงเทพก็ นานๆได้กลับบ้านครั้งหนึ่งบางทีก็จะมีน้อยใจบ้างโกรธบ้างไม่ค่อยได้คุยกันนะคะเพราะว่าเครื่องมือสื่อสารอะไรก็ ไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีจะมีแค่โทรศัพท์ที่ทำงานเวลาจะคุยกันทีก็คือในเวลาราชการซึ่งเราก็ทำงานไปด้วยจะคุยนานก็ไม่ได้บางทีมีปัญหาอะไรตอนนั้นก็ วันหยุดทีถึงจะได้คุยกันมันก็จะ บางทีก็จะมีน้อยใจบ้างแต่ทุกครั้งเราก็ปรับความเข้าใจกันด้วยดีค่ะ
หนทางในการปรับตัวเข้าหากันค่ะ
ก็เป็นก็นี่แหละครับมีอะไรก็คุยกัน โกรธกันก็คุยกันให้อภัยกันก็พยายามที่จะ เอ่อพูดคุยกันว่าเรื่องอะไรพยายามชี้แจงเหตุด้วยเหตุด้วยผล ที่จะไม่ให้ทะเลาะกันต้องชี้แจงให้ได้ว่าไปทำอะไรมาอะไรยังไงประมาณนี้จะได้ไม่ไม่ต้องทะเลาะกัน
ค่ะเราก็จะพยายาม ทำตัวให้ดีให้เป็นที่ไว้วางใจว่าเราอยู่ไกลกันแต่เราไม่ได้ ทำตัวเหลวไหลเราก็หวังจากเขาเช่นกันว่าเขาจะ ทำตัวดีเหมือนที่เราให้เกียรติเขาให้เกียรติเราเราให้เกียรติเขาก็คุยกันด้วยเหตุผลเวลาไม่เข้าใจกันก็พยายามอธิบายแล้วก็รับฟังเหตุผลกันและกัน
อะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทั้งสองยังคงครองคู่กันมาถึงปัจจุบันคะ
ก็คือความเข้าใจกันนี่แหละครับความรักใคร่ความเข้าใจกัน เอ่อความผูกพันทุกอย่างครับเอ่อครอบครัว มีลูกดูแลลูกรักลูก ทุกอย่าง ก็ดูแลซึ่งกันและกันมี อะไรก็ปรึกษากัน ก็ ดูแลกันตลอดไปจะได้จะได้ก็เลยมัน มีความภาคภูมิใจซึ่งกันและกัน
ก็คือเราจะคุยกันได้ได้ทุกเรื่องเวลามีปัญหาอะไรปรึกษาได้คุยกันได้ ก็คือยอมรับฟัง เวลาให้คำแนะนำอะไรกันก็จะฟังคุยกันด้วยเหตุผลนะคะแล้ว เป้าหมายของเราก็คืออยากมีครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็อบอุ่น ก็เลยมีปัญหาอะไรแล้วก็ ผ่านมันไปด้วยกันด้วยเหตุผล ของกันและกันค่ะ
กิจกรรมที่เคยทำร่วมกันแล้วมีความสุขมากที่สุดค่ะ
ก็คือได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ครบครอบครัวได้ไปทำบุญได้ไปทานอาหารร่วมกันได้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ได้ไปเที่ยว ด้วยกัน เอ่อ
ค่ะเวลาเวลาสมาชิกในครอบครัวเรากลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ประมาณนี้
แม่จะมีความสุขแล้วก็ได้ทำอาหารให้ลูกรับประทาน ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ไปทำบุญไหว้พระ เวลามีกิจกรรมชุมชนเราก็จะไปด้วยกันทั้งครอบครัว เราไปทำสิ่งที่ว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนเราก็ทำเพื่อครอบครัวเราก็ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องเราก็ทำมันเป็นความทรงจำที่ดีๆ เวลาเห็นลูกมีความสุขพ่อแม่ก็มีความสุข ครอบครัวเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ
ในอนาคตวางแผนทำอะไรร่วมกันอีกบ้างคะ
ก็จะดูแลครอบครัว ประคับประคองครอบครัวของเรา เวลาลูกๆมาบ้านอย่างนี้ เราก็จะทำกิจกรรมที่ดีๆร่วมกัน จัดบ้านทำสิ่งแวดล้อมบ้านเราให้น่าอยู่ มมีกิจกรรมไปเยี่ยมญาติของเราบ้าง ไปดูแลญาติผู้ใหญ่ของเราบ้าง แล้วก็อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำบุญไปไหว้พระ ไปปฏิบัติธรรม เผื่อลูกๆมีหลานมาให้เลี้ยงอนาคตแม่ก็จะเลี้ยงหลานให้เป็นคนดีค่ะ
ก็ประก็ประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆว่าเอ่อทำไปธุระไปนู่นไปนี่ไปเอ่อทำกิจกรรมดีๆทำบุญทำไปทำบุญไปเที่ยวไปเอ่ออะไรร่วมๆกับลูกเป็นครอบครัวอนาคตที่หวังไว้ก็จะได้มีความสุขในยามแก่เฒ่าแก่ชรา
สวัสดีครับมงคลสวรรค์ครับ
สวัสดีค่ะปวีณาพราหารค่ะ
คำถามข้อหนึ่งนะครับ แต่งงานกันมาแล้วกี่ปี
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
คำถามข้อสองนะครับ ความประทับใจแรกที่พบกัน
อืม
น่ารักคุยเก่งครับ
หล่อเท่หนุ่มหลังห้องชอบมาก
คำถามข้อสามนะครับ เริ่มคบกันได้อย่างไร
เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เรียนห้องเดียวกันครับ
เรียนห้องเดียวกัน
คุยกันมาเรื่อย
คำถามข้อสี่นะครับ เหตุผลที่ตัดสินใจแต่งงานกัน
ๆอยากมีครอบครัวอยากมีลูก
อยาก อยากสร้างครอบครัวด้วยกันเลยแต่งงานกัน
คำถามข้อห้านะครับ อะไรคือความยากในการใช้ชีวิตคู่
อืม การปรับตัวนะ การปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งกันและกันเพราะว่าบางทีความคิดความเห็นเรามันไม่เหมือนกัน เลยเราต้องปรับตัวเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างกัน
ครับผม
คำถามข้อหกนะครับ หนทางในการปรับตัวเข้าหากัน
ก็จะยากหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกันพอเรามาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมันรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะปรับตัวกันเยอะหน่อยแต่พอเราปรับตัวเข้ากันได้แล้ว ทุกอย่างมันก็จะ ค่อยๆลงตัว กัน
อืมยอม ยอมยอมซึ่งกันและกันฟังรับฟังเหตุผล
ใช่ใช่
คำถามข้อเจ็ดนะครับ อะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทั้งสองยังคู่ครองกันมาถึงปัจจุบัน
ความรัก
ความรักความเข้าใจแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับผมเหมือนกันครับ
คำถามข้อแปดนะครับ กิจกรรมที่เคยทำร่วมกันและมีความสุขมากที่สุด
อืมก็มันก็มีหลายอย่างนะ อย่างเช่นไปเที่ยวด้วยกัน ไปทั้งครอบครัว ไปไหนเราไปด้วยกันเราจะมีความสุขเราจะมีความทรงจำดีๆเวลาเราไปไหนเรานึกถึงอ่าลูกๆของเราตัวเราเราเคยได้ไปไหนตรงนั้นตรงนี้เราจะมีความสุข ใช่ไหม
ใช่แล้ว
คำถามข้อเก้านะครับ ในอนาคตวางแผนทำอะไรร่วมกันอีกไหม
มี
อยากจะเดินทางท่องเที่ยว ทั่วไทย
อยากไปทั้งครอบครัว อยากอยากไปสร้างความทรงจำดีๆซึ่งกันและกันเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเราไปด้วยกันแล้วแล้วเรามีความสุข ไปตรงไหนก็ได้ที่เรามีครอบครัวของเราแล้วเรามีความสุขเราอยากไปทุกที่ ใช่ไหม
ใช่ครับ